สวัสดีนะครับวันนี้เราจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องดินปลูกที่ใช้แล้วเราจะเอาไปทำอะไรต่อได้บ้างก่อนอื่นเลยเราก็ต้องร่อนดินก่อนนะครับดินเก่าเนี่ยมันก็จะเป็นดินที่มีรากมีนู่นนี่นั่นติดปนมาใช่ไหมครับมีปุ๋ยติดมาด้วยนะฮะเราก็จะร่อนเอาดินละเอียดละเอียดออกไปก่อนนะครับ ตะแกรงอันนี้ผมจะใช้เป็นตะแกรงที่ มีความละเอียดสูงนิดนึงแต่ว่าไม่ละเอียดถึงขั้นแบบที่เขาเอาไว้ใช้ร่อนแป้งนะครับ พอเราร่อนอย่างนี้ได้แล้วใช่ไหมครับมันก็จะแยกเป็นส่วนผสมที่เราเอาผสมดินของเราไปใช่ไหมกับ อีกอย่างหนึ่งคือดินละเอียดแบบนี้ผมก็จะเอาดินที่ละเอียดอันเนี้ยไปปลูกไม้ประดับอันนี้ต่อก็จะผสมกับหินภูเขาไฟชุดใหม่อะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับส่วนวัสดุปลูกพวกหินภูเขาไฟเพอร์ไลท์เวอร์มิคูไลท์อะไรเงี้ยผมก็จะเอาไปผสมกับดินก้ามปูร่อนละเอียดใหม่นะครับแล้วก็อาจจะเอาไปทำเป็นดินตอเนาะดินละเอียดกับวัสดุปลูกที่เราผสมกัน2อันเนี้ยสามารถเอาไปใช้ใหม่ได้แต่ว่าดินที่ละเอียดนะครับสารอาหารมันอาจจะหมดไปเนาะเพราะว่ากระบองเพชรของเราเนี่ยดูดซึมสารอาหารไปเรื่อยๆใช่ไหมด้วยความที่มันเป็นดินเก่าอะ แนะนำว่าไม่ควรนำไปปลูกซ้ำนะครับ แนะนำว่าไปปลูกไม้ประดับอย่างนี้อาจจะดีกว่าหรือว่าอาจจะเอาไปถมดินนะครับหรือว่าอาจจะเอาไปเทในสวนก็ได้นะครับให้มันหมักกับดินเก่าๆต่อไปเรื่อยๆนะครับ หรือว่าถ้าใครไม่ซีเรียสจริงๆไอ้ดินเก่าพวกเนี้ยก็สามารถเอาไปปลูกกระบองเพชรได้นะแต่ว่า ไม่แนะนำดีกว่าเพราะว่าสารอาหารมันก็น้อยแล้วต้นไม้อาจจะโตช้าแล้วก็ไม่ออกดอกให้เรานะครับ เนี่ยเราก็ร่อนไปเรื่อยๆเลย มีแค่ไหนก็ร่อนแค่นั้น แล้วเวลาเราผสมดินอันเนี้ยที่จะเอาไว้ปลูกต่อใช่ไหมแล้วก็ใช้กระถางเล็กๆก็ได้นะครับแล้วพอกราฟติดรากเดินอะไรอย่างเงี้ยเราก็ค่อยย้ายไปลงแบบดินสูตรที่มันมีสารอาหารเยอะๆนะครับก็อย่าลืมเอาดินเก่ากลับมาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับ ยังไงอมฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง YouTube Channel ของโอมไว้ด้วยเนาะแคคตัสช่างภาพวันนี้ก็มา แลกเปลี่ยนเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับผมหวังว่าทุกคนจะสามารถเอาไปใช้ได้เนาะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะครับ